สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
กองประกวด Mrs. TOURISM 2022 โดยคุณแอปเปิลอภิปภาจันแก้ว ผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดจัดหนักอัดแน่นเต็มที่กับทุกวัน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมและนำเสนอศักยภาพของสตรีที่สมรสแล้ว ให้โดดเด่นอย่างน่าประทับใจ ภายใต้แนวคิด A Mother Who Care for the World โดยรอบตัดสินนั้นจะจัดขึ้นในวันที่ 2 ตุลาคมนี้
Opening.
The event today, the grand opening today is unexpected. It was so, so, so beautiful. Apple made a great, great job for this grand opening. This is not my expectation, but what I can say is, oh my God, it's beautiful. Thank you so much to my Queen Mother for this wonderful presentation. And to all Thai production staff, thank you, thank you, thank you very much. You did a great job.
ก็คือวันนี้เป็นวัน Grand Opening นะคะ เปิดตัวผู้เข้าประกวดอย่างเป็นทางการนะคะ จากที่ได้เห็นภาพเมื่อกี้นะคะ ทุกท่านก็สวยงามมาก วันนี้เนี่ยทีมงานของเราก็พยายามที่จะคิดกิมมิคต่างๆนะคะ เพื่อทำให้แฟนนางงามเนาะ ติดตามการประกวดของเรานะคะ ทั้ง 10 วันต่อเนื่อง เพราะว่ายังมีความสนุกมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากๆในทุกๆวันนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้โชว์นะคะ ความสวยงามของโรงแรมมนเทียนสุรวงศ์ด้วยนะคะ จะเห็นว่าการตกแต่งการดีไซน์เนี่ยเป็นเรื่องของความเป็นไทยทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวที Mrs. TOURISM 2022 ครั้งนี้ในการโปรโมทการท่องเที่ยวไทยด้วยค่ะ ตอนนี้มาแล้ว 22 ประเทศนะคะ อีกหนึ่งประเทศก็คือถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็ยังจะมีอีก 10 ประเทศนะคะ แต่ว่าจะตามมาน่าจะเป็น 5 วันสุดท้ายหรือ 3 วันสุดท้าย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์สนามบินนะคะ ทุกคนจะทราบว่า flight ที่จะบินเข้าไทยเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่า flight ยังน้อยอยู่ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผู้เข้าประกวดก็พยายามที่จะหา flight บินมาให้ทันการเก็บตัว 5 วันสุดท้ายค่ะ ต้องบอกว่าประเทศไทยเป็นที่รักของนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยยิ่งเกิดสถานการณ์โควิด 2 ปีที่ไม่สามารถเดินทางได้ พอเราประกาศว่าเราเปิดประเทศ ทุกคนก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยมากอยู่แล้ว ทีนี้พอเรามีการประกวดยิ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะคะ น่าสนใจแล้วก็พาท่องเที่ยวในจุดต่างๆ พาเรียนรู้ความเป็นไทยนะคะ ได้โชว์ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ คือตอนนี้โซเชียลมีเดียกำลังแบบว่าเป็นที่นิยมถูกไหมคะ ลูกค้านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ติดตามนะคะโซเชียลมีเดียในไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา launch ออกไปว่าเราจะมีกิจกรรมนี้มีกิจกรรมแล้วก็ agenda เราเป็นแบบนี้ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างมากค่ะ คือความงามภายนอกไม่ใช่เรื่องหลักนะคะ เรามุ่งหวังนะคะ ให้ทุกๆท่านเนี่ยช่วยติดตามเพื่อดูความงามจากภายใน เราใช้คำว่า inside out ทำไมเราถึงเวที Mrs.
Tourism ของ Mami Ovet นะคะ เรามีสโลแกนทุกปีคือ A mother who cares for the world นั่นคือคนที่สามารถที่จะดูแล ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเขาได้ ไม่ว่าจะอยู่รอบตัวเขาในสเกลเล็กอย่างเช่น Family หรือในชุมชน Community ของเขา หรือประเทศของเขา รวมทั้งเวลาที่เขาออกมาอยู่นอกประเทศของเขาเขาก็สามารถส่งพลังความรักนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนคนอื่นได้ค่ะ
Okay, to all the fans out there, the pageantry fanatics that we call, please follow, share, like, and watch our Facebook, Mrs. Tourism 2022, and also Mrs. Tourism Beauty Pageant pages. We have also, please follow them also at YouTube, Megastar Production PH. So you can check all the tourism video of all the delegates. And you can check all our event every single day of your life. Thank you.